Dreamstime dot com Audio.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการสกรถึงใจไปถึงถิ่นนะคะ โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ค่ะ ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นศูนย์รวมของส่วนราชการของอำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็สกรระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ด้วยนะคะ ซึ่งจะพาท่านผู้ชมนะคะ ได้ไปรับรู้รับทราบข้อมูลกิจกรรมเกี่ยวกับการทำอาชีพที่โดดเด่นของสกรระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ซึ่งจะเป็นอาชีพอะไรนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะ ตามดิฉันไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับผู้นำชุมชนบ้านทุ่งเพียงแห่งนี้นะคะท่านผู้ใหญ่คะในให้ท่านแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายดัชนนท์คูณคงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะท่านผู้ใหญ่อ่าณวัดทุ่งเพียงแห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆ เห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาร่วมตัวกันเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอีหยังกันคะ
ครับก็เกี่ยวกันเกี่ยวกับการจักสานนะครับทำโปงครับ
ค่ะ เพิ่นร่วมตัวกันมาจักปีคะตั้งแต่ปีใดคะ
ตั้งแต่ปีหกสองครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีสมาชิกในกลุ่มนี่ประมาณจักคนคะ
ก็ประมาณสิบกว่าคนอยู่
สิบกว่าคนมาเฮ็ดอ่าสานกระติบข้าว
ครับ
เฮ็ดกระจาด
ครับ
แม่นบ่คะแล้วก็เฮ็ดอ่า เขาเฮ็ดหยังซีร่องข้าวใส่บาตร
ครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นอีกอันหนึงที่น่าสนใจก็คือโปงอะนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าโปง
ครับ โป่ง
เอาไปเฮ็ดอิหยังคะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังบ่รู้จัก
ก็คือยามเช้านะครับ พระจะสิออกบิณฑบาตนะครับ เพิ่นก็จะ ตีตีก่อนนะครับทางโป่งยุดทางโป่งก่อนภาษาอีสานเขาทางโป่งครับ อันนี้ก็ทางเดียวนะครับ พระก็จะออกไปบิณฑบาตตอนเช้านะครับ
อ๋อ ตอนเพลก็ตีอีกเนาะ
ตอนตอนเพลบ่มีครับ
อ๋อบ่มีมีแต่ตอนเช้า
มีแต่ตอนเช้าครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ค่ะ เพิ่นขายบ่คะหรือว่าจั่งใดคะ
เพิ่นบ่ได้ขายครับ
เอาไว้เฮ็ดบุญ
ครับบริจาคครับเรียกบริจาคครับ
บริจาค ให้กับวัดที่ต้องการ
ครับแม่นครับ
แล้วไม้นี่เอามาจากไสคะ
มาจากไอ้ที่เพิ่นบริจาคมานะครับ นอกที่นอกดอกหมู่บ้านเพิ่นก็มาบริจาค
อ๋อค่ะ มีมีมาบริจาคเรื่อยๆเลยเหรอคะ
ครับมีเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นสนใจบางเทื่อเพิ่นเพิ่นมีไม้เพิ่นก็เอามาบริจาคนะครับให้เฮ็ดให้นะครับ
จ้ะ ค่ะ บริจาคไปจักวันล่ะคะพอพอจะทราบข้อมูลบ่คะ
ร้อยกว่าหน่วยนะครับ
โอ้โฮร้อย
อาจจะถึงสองร้อยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้หนักนะ <laughs> หนักบ่คะ
ก็มีมีไม้ไม้เบาแล้วก็
อ๋อ
ไม้หนักครับ
ค่ะแสดงว่าคุณพ่อที่เฮ็ดนี่เพิ่นก็มีความรู้มีเป็นภูมิปัญญาที่ว่าสามารถเฮ็ดให้ไม้นี่มีเสียงกังวานม่วนแม่นบ่คะหรือว่ามีวิทยากรมาสอนบ่คะ
ครับ บ่ได้สอนครับเพิ่นเพิ่นดูแบบไอ้ แบบไอ้ของของเดิมนะครับ เพิ่นเพิ่นสิศึกษาเอาตัวตัวของเดิมแต่มามาเฮ็ด มาเฮ็ดนะครับแล้วก็ดัดดัดแปลงเอาจนปิดจนไอ้ได้เสียงดังนะครับ
ค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเลยนะคะดูจากต้นแบบเดิมแล้วก็สามารถทำให้เป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะนะคะสำหรับใช้ในกิจกรรมในวัดนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูนอกจากโปงแล้วยังจะมีจักสานนะคะที่สวยงามแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะค่ะตามมาเลยค่ะช่วงนี้ขอบคุณท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคะซอยแนะนำเจ้าของหน่อยค่ะชื่ออิหยังค่ะอยู่ไส
ผมชื่อนายดีคุณฟงครับ
ค่ะ
เอ่ออยู่บ้านทุ่งเพียง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ เอ่อ เดี๋ยวนี้ก็ อายุ ประมาณแปดสิบสามปีกับสิบเดือน
ค่ะ
อ่า
ค่ะคุณพ่อเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านทุ่งเพียงนี่แม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะก็อันอยากให้คุณพ่อเว้าถึงการ จักสานนะคะว่ามีวิธีขั้นตอนเฮ็ดแบบใดคะก็จะได้เป็นกระตาแบบนี้
วิธีขั้นตอนที่แรกก็ไปหาไม้ไผ่นะครับ ไปตัดไม้ไผ่ เออตัดมาได้ก็เอามาแทกเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดกะตาประมาณเท่านั้นเมตรเท่านี้เส้น เออก็เกียนไม้เออตัดไม้เป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็มาผ่า
ค่ะ
เออผ่าแล้วก็มาจักเป็นเส้นแล้วก็เริ่มสาน
ค่ะ
เออเฮ็ดกะตาก็เฮ็ดเป็นกะตา
ค่ะ
เฮ็ดของเขาก็เอาซ้ำเป็นประมาณซ้ำ ตัวระยะของเขา
ค่ะ
เฮ็ดส่วนน้อยตัวน้อยหน่วยใหญ่ จั่งซั้นนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าตะกร้า ที่สาน
เออแม่นตะกร้าคือกัน
มีมีจักลายคะ
อันนี้เขาเอิ้นได้ตาแดว
ตาแดว
เออได้ตาแดว
ค่ะ ตาแดวอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นได้ขาด
ลายขัดอ๋ออันนี้เป็นลายมาตรฐานเนาะค่ะที่เห็นเฮ็ดเฮ็ดหลายสุดก็จะเป็นลายแบบนี้เนาะคะ
ได้ อันนี้ก็เป็นได้สาม
ลาย
เป็นหวด
อืม
ตัวนี้หวด
ค่ะ
หนึ่งเขา
หัวใจข้าว
ครับ ตัวนี้เป็น ตะกร้าหอยศอก
<chuckles> <laughs> น่ารักมากเลย ตะกร้า ค่ะ
ตาหอยศอก
เอาไว้ใส่อิหยังได้แหน่คะ
ได้เบิดทุกอย่างครับ เอาแต่มีแนวใส่
<chuckles> ใส่
<laughs> ใส่เงินก็ได้ ใส่ของกินก็ได้ ไปตลาดก็ดี แต่ว่าหั้นน้อยแหน่
อืม
<laughs> ตัวนี้เป็นกองข้าว
ค่ะ
เอ่อ กองข้าว
กองข้าว
เออ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการทำ อ่า ผลิตภัณฑ์จักสานนะคะ จากไม้ไผ่ที่บ้านทุ่งเพียงนะคะ ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่ได้มาเว้าถึงวิธีการเฮ็ดให้พวกเราได้รับทราบรับรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับ เอ่อ เครือข่ายนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมที่วัดทุ่งเพียงแห่งนี้นะคะ ขออนุญาตให้ท่านแนะนำเจ้าของกับท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีขวัญใจ ประทุมพิมพ์ครับ ซึ่งเป็นลูกหลาน
ค่ะ
ชาวบ้านทุ่งเพียง
ค่ะ อ่า ท่านได้มีส่วนมาร่วมในกิจกรรม อ่า ที่วัดทุ่งเพียงนะคะ ทั้งจักสานและก็เฮ็ดโป่งนี่ ได้ยินว่าท่าน เอ่อ มีเข้ามาเบิ่งแยงอยู่ตลอดนะคะ ช่วยเว้าให้ฟังถึงกิจกรรมในชุมชนแห่งนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อครับ ในตรงนี้นะครับเป็นชมรมผู้สูงอายุบ้านทุ่งเพียงนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุต่างๆเพิ่นได้มาร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ คือเพิ่นก็มีคอนเซปต์ของเพิ่นนะครับว่าผู้ผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุถ้าเพิ่นอยู่บ้านซื่อๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นเหงานะครับ ฉะนั้นนะครับผู้สูงอายุซึ่งอ่าปกติแล้วชุมชนของบ้านทุ่งเพียงนี่แต่พ่อแต่แม่แต่บรรพบุรุษของเพิ่นเพิ่นจะเก่งในเรื่องของการสานนะครับ สานทุกอย่างนะครับจักสานทุกอย่างที่เป็นไม้ไผ่นะครับเพิ่นสามารถที่เฮ็ดได้เบิดบ่ว่าจะเป็นอ่าตะกร้าบ่ว่าจะเป็นหวด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอันนี้นะครับเป็นไม้ไม้ไผ่นะครับเพิ่นสามารถที่สานได้เบิดนะครับ
อยู่ใน ในครัวเรือน
อยู่ในช่วงหลังนี้นะครับ หลังจากที่เพิ่นสานแล้วนะครับ เครื่องจักสานแล้ว ปัจจุบันนี้เพิ่นก็จะมีการเฮ็ดโป่ง
ค่ะ
นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังบ่ทันรู้จักคำว่าโป่งคือหยังนะครับคำว่าโป่งนี่ถ้าเป็นเอาเหล็กเฮ็ดเพิ่นก็จะเอิ้นระฆังนะครับ ถ้าเอาไม้เฮ็ดเพิ่นก็จะเอิ้นโป่งนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าๆที่เพิ่นจะไปบิณฑบาตเพิ่นต้องตีโป่งก่อนนะครับถ้านะครับถ้าเป็นชุมชนชนบทของเฮาเนี่ย ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะรู้จักนะครับ ว่าแต่ได้ยินเสียงตีโป่งปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นยามมื้อเช้าก็แสดงว่าพระเพิ่นจะออกมาบิณฑบาตพี่น้องก็จะได้เตรียมนะครับ ในส่วนจะออกไปบิณอ่าไปไปใส่บาตรกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการเฮ็ดโป่งนะครับไม้ต่างๆที่ได้มาก็คือได้มาจากอ่าชุมชนอยู่ในชุมชนของเฮาเพิ่นเอามาถวายถวายให้วัดอ่าไม้ก็จะมีเป็นไม้ดูนะครับเป็นไม้ดูไม้ประดูนะครับ
เราต้อง ไม้ดู่ค่ะไม้ประดู่ ค่ะ
เราไม้กระโดนก็เฮ็ดได้นะครับ ไม้หาดไม้หาดที่เพิ่นเอามาเคี่ยวนะครับ ไม้หาดเพิ่นเอามาเคี่ยวก็เฮ็ดได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อ่า ไม้ ไม้แดงจั่งซี้ก็เฮ็ดได้ครับ ไม้จิกก็เฮ็ดได้นะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดแล้วนะครับ เกี่ยวกับโปง บัดทีนี้วัดใดเพิ่นมีความต้องการ
ค่ะ
นะครับ เพิ่นมีความต้องการจะ อ่า อยากได้โปงนะครับ ชมรมผู้สูงอายุนะครับ ก็จะไปถวาย
ค่ะ
ให้นะครับ ก็ถวายฟรีนะครับถวายฟรี
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดเอาบุญนะครับ ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะเฮ็ดเอาบุญเฮ็ดให้พ่อๆนะคะมันสุขภาพแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
เก้าสอง
เก้าสิบสอง ปีนะคะ แข็งแรงมากแล้วก็ยังสมองดีอยู่นะคะ สามารถจำลายที่สานไหนคุณพ่อหนูดูดูเบิ่งอันนี้นะคะ
บ่ค่อยสบาย
ค่ะ สามารถทำจักสานได้ อันนี้เฮ็ดทุกมือมันบ่คะ
ฮะ
เฮ็ดทุกมือมันบ่หรือว่านานๆเฮ็ด
<chuckles>
โอ้ค่ะ ก็กลุ่มนี้นะคะ เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ มีเครือข่ายที่ดีมีผู้นำที่เข้มแข็งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆแห่งนี้นะคะ ถ้าท่านสนใจก็เชิญแวะมาได้ที่ไหนคะท่านคะ
ตรงนี้วัดบ้านทุ่งเพียงนะครับ
วัดบ้านทุ่งเพียง
หมู่ที่หก ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ขอขอบพระคุณท่านเครือข่าย แล้วก็คุณพ่อๆด้านหลังก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการฉันทลักษณ์ศรีผานะคะ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ และคุณครูสุรีรัตน์จูมพบุตรนะคะ ครูสกรระดับตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ค่ะท่านผอคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามท่านผอก่อนนะคะ กิจกรรมที่วัดทุ่งเพียงแห่งนี้นะคะ ท่านได้เข้ามากับคุณครู แล้วก็ช่วยสนับสนุนกิจกรรมอย่างไรบ้างคะในกลุ่มจักสานแล้วก็กลุ่มการทำโปงค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะก็คือน้องเขาอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะคะเขาก็พอช่วงอ่าเราได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ Learn to Earn นะคะก็คือส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ซึ่งเราก็จะทำไงที่จะบูรณาการนะคะ ระหว่างกลุ่มอาชีพที่เราจัดอยู่แล้วเข้าไปสู่ชุมชนที่เป็นผู้เรียนหรือนักเรียนในโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าอ่ากลุ่มอาชีพนี้เป็นกลุ่มอาชีพที่มีความยั่งยืน เพราะว่าเกิดจากตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพที่เป็นกลุ่มอาชีพที่ที่น่าจะรักษา เพราะว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่รักษารากเหง้าทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ ก็คือในเรื่องการทำเครื่องจักสานและการทำโปงนะคะ ซึ่งการทำโปงเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับหลาย ๆ คนสำหรับเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าการทำโปงเนี่ยเป็นการทำอ่าเป็นการทำอ่าเป็นงานประดิษฐ์ เป็นงานศิลปะที่อาศัยรากเหง้าทางวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาที่มีความปราณีตนะคะ แล้วก็รู้เฉพาะทาง แล้วก็เกิดมาจากบรรพบุรุษเรานะคะ ก็คือเด็กๆส่วนใหญ่ในยุคนี้จะไม่รู้จักนะคะแม้กระทั่งเครื่องจักสานเด็กๆก็ถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ และที่สำคัญพอเรามาตรงนี้เสน่ห์ของกลุ่มนี้ก็คือเสน่ห์ของกลุ่มนี้คือคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายค่ะจะมีอายุเกินหกสิบทุกคนนะคะ แต่ว่ามีความมุ่งมั่นในการที่จะทำเครื่องจักสานจากวัตวัตถุดิบอะค่ะทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนแห่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่าไผ่นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็มันมีเยอะ ก็เลยและอีกอย่างหนึ่งเรามีความรู้ด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาทำแล้วลองทำมารวมกลุ่มกันทำที่วัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลองทำเล่นๆกันก่อน พอทำแล้วเกิดเกิดผลิตภัณฑ์มากมาย แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เปลี่ยนไลน์กันนะคะก็สลับกันเป็นวิทยากรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เชิญกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มามามาช่วยเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดการที่พอเราได้ได้อ่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เยอะๆแล้ว ก็จะเป็นที่รู้จักของในชุมชนหลังจากนั้นก็ชุมชนใกล้เคียงก็จะมามาซื้อนะคะ
ค่ะ
มาซื้อแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือด้วยความที่อยู่มามาจัดตั้งกลุ่มในวัด ถ้าถ้าถ้าได้ได้ขายได้แล้วก็ส่วนหนึ่งจะไว้ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ความยั่งยืนของกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วแล้วอยากที่จะพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มนี้ก็คือถ้าเวลาว่าง
ค่ะ
ก็จะเดินมาเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกว่ามาวันนี้วันนี้
ค่ะ
จะมารวมกลุ่มกันเลยช่วงบ่ายช่วงสายก็จะมากันแล้วนะคะแล้วก็มาทำใช่ค่ะมาทำโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าต้องมาวันนี้วันนี้ก็เกิดจากการเกิดการเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะและนอกจากนี้นะคะก็คือเราก็ได้ส่งเสริมนะคะทุกปีนะคะเพื่อเพื่อสนับสนุนกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะ
มาทุกวัน ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ได้เห็นช่องทางการประกอบอาชีพเป็นเรื่องรากเหง้าของชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อเรามีโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอยู่แล้วนะคะที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะเข้ามาจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนนะ
ใช่ ค่ะ
ที่วัดทุ่งเพียงค่ะขออนุญาตถามคุณครูสุริรัตน์นะคะผลิตภัณฑ์จักสานอยู่ณบริเวณด้านหน้านี้นะคะคุณครูพอจะแนะนำราคาให้ทราบหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำราคานะคะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ลายไม้นะคะตะกร้ามีหลายขนาดนะคะแล้วก็หลายราคานะคะเริ่มต้นที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะอยู่ที่อ่าเส้นผ่าศูนย์กลาง
ค่ะ
หกเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นไม้ไผ่
อันนี้เป็นไม้ไผ่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นะคะก็จะเก็บขอบลวดด้วยลายหวายนะคะ
ไม้ไผ่นะคะ อ่า เป็นหวายนะคะเป็นธรรมชาติหมดเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่าอันนี้น่ารัก ราคาไม่แพงจับต้องได้นะคะทั้ง
นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
ขนาดเล็กขนาดใหญ่นี่อันนี้
ค่ะอันนี้จะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อ๋อ สองใบแดงมีทอนนะคะขนาดใหญ่ก็ยังสองใบแดงอันนี้ราคาเป็นข้อง
ค่ะ เป็นข้องที่ไว้ใส่ปลาค่ะ
ไว้ ค่ะราคา
ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
นี่ดิฉันชอบอันนี้ ชอบอันนี้นะคะเป็นกระติบข้าว สวยงามนะคะ
ค่ะฐานทำด้วยไม้มงคลนะคะฐานไม้จะเป็นไม้ขนุนค่ะจะได้
ว้าวเป็นไม้อะไร ไม้ขนุนค่ะ
หนุนนำนะคะ
คือก็มงคลอันนี้เหมือนจะเห็นท่านผอ.ได้มีโอกาสถวายให้กับพระองค์ทีในคราวที่เสด็จจังหวัดอุบลเมื่อสักปีที่
อ๋อ
ปีที่แล้วค่ะก็ปีปีที่แล้วเราได้กลุ่มอาชีพนะคะบ้านทุ่งเพียงแห่งนี้นะคะได้ถวาย
แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
อ่ากระติบข้าวนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์จากไม้มงคลนะคะให้พระองค์ขี่นะคะ ซึ่งท่านก็รับนะคะ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจนะคะ แทนแทนแทนกลุ่มอาชีพนี้ด้วยนะคะภูมิใจมากเลยค่ะ
ค่ะ สวยงามแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่านะคะทำด้วยมือเป็นงาน handmade นะคะ งานฝีมือมีอันเดียวในโลกนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อที่สกลระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะท่านผอฉันทลักษณ์แล้วก็คุณครูสุริรัตน์พร้อมตอบคำถามพร้อมให้บริการแล้วก็พร้อมจำหน่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะ ก็ขออนุญาตขอบคุณพบปะกับท่านผอแล้วก็คุณครูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะและที่นี่นะคะมีกิจกรรมดีๆที่ทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์จักสานนะคะ แล้วก็โปงสวยๆแล้วก็เสียงดีแบบนี้นะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่วัดทุ่งเพียงนะคะตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หรือติดต่อที่สกลระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการสกล ถึงใจ ไปถึงถิ่นเย้